ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Sammy Story นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบว่าลองใช้ iPhone 7 นะคะ โทรศัพท์เก่าของเราที่ออกมาหลายปีแล้วมาลองอัดคลิปว่ามันจะยังรอดไหม ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะคะจาก iPhone 7 เนาะ ซึ่งความละเอียดแค่ 7 ล้าน แล้วก็อัดคลิปได้สูงสุดแค่ HD 30 เฟรมเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้ skin tone ที่ค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ยังคมชัดอยู่ frame rate ก็ยังคงนิ่งอยู่ยังใช้งานได้จริงนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ห้องนะคะ เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ night routine ไปด้วยเนาะว่าช่วงเย็นของเราทำอะไร แล้วเราก็จะ insert รูปภาพที่เราถ่ายจาก iPhone 7 ให้ทุกคนได้ดูด้วยว่ามันยังไหวไหม มันถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ วิดีโอก็ตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยังพอใช้ได้อยู่นะคะ ใครที่จะซื้อไปแบบทำคอนเทนต์ลงช่องนะคะ เป็นมือใหม่แบบประหยัดงบนะคะ ก็ลองหาเครื่องมือ 2 ที่สภาพดีๆ แล้วได้งานวิดีโอระดับนี้เราถือว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก แล้วก็ใช้ไฟด้วยนะคะ 1 ดวงเนาะ แล้วก็บวกกับไฟห้อง แต่ถ้าเราเปิดไฟห้องทั้ง 2 ดวงอะวิดีโอก็จะชัดกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปเช็ดหน้าแล้วก็ล้างหน้ากันนะคะ เช็ดหน้าวันนี้เราก็จะใช้เป็น cleansing ของ Biore นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่ 6 โมงนิดๆนะคะ ก็ยังไม่อยากเช็ดหน้าเท่าไหร่ แต่ก็ไหนๆก็จะนอนอยู่แล้ว เพราะช่วงนี้นะคะ นอนไวมาก แต่วันนี้เพิ่งกินกาแฟไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจะนอนหลับไหม ดูนะคะทุกคน คือเป็นคนที่แบบรองพื้นหนามากทุกวันนี้เมื่อก่อนจะชอบทาแป้งฝุ่นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราเจอรองพื้นที่มันตอบโจทย์แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนะคะทำให้เราเริ่มที่จะแต่งหน้าหนักไปทำงานได้แล้วนะคะ จะเช็ดทุกอย่างนะ ยกเว้นปากนะคะ อย่าลืมเช็ดคอด้วยนะ แกเอามาแค่แผ่นเดียวอะขี้เกียจอะคิ้วก็ต้องเช็ดด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเช็ดออกหมดเลย อันนี้เป็นหน้าสดเลยนะคะ แล้วก็จะไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะห้องของเราก็สภาพอย่างที่เห็น เนื่องจากเมื่อเช้าไปทำงานแล้วเราก็รีบลุกนะคะ ไม่ได้พับที่นอน หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จก็จะมาจัดห้องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ห้องมันน่านอนเนาะ รูทีนตอนเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ งานวิดีโอก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ อันนี้คือฟังจากอีกเครื่องนะคะ ไม่ได้เชื่อมไมค์จากหูฟังนะ เชื่อมไมค์จากไมค์ที่เป็นไมค์เสียบสายอยู่เนาะ มาล้างหน้ากันนะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ในการล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทาเรตินอลแล้วก็ครีมตอนกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะแบบพักหน้าตอนกลางคืนก็ต้องหาครีมที่มันบำรุงแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยเนาะ เช็ดหน้าทาครีมกันนะคะ จะทาเป็นโอเลตัวนี้นะคะ เป็นครีมที่แบบว่าทากลางคืนเนาะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ มีส่วนผสมของเรตินอล จริงๆไม่ได้มีความรู้อะไรหรอก คือมีอะไรก็ทาทาลงไปนะ ปกติจะแบบโอเลสีชมพูสีฟ้าซองเดียวจบทั้งกลางวันกลางคืน คือแบบว่าทุกวันนี้มีครีมทาเยอะขึ้นขนาดนี้ก็ดีมากแค่ไหนแล้ว วันนี้จะทาครีมแล้วก็ล้างหน้าไว้ก่อน ต้องบอกว่าล้างหน้าทาครีมสิ ซึ่งยังไม่อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดู feel กันว่า วันนี้จะขยันอาบน้ำไหม หรือว่าจะนอนเลยแล้วก็ทาลิปมันแบบนี้นะคะ ซื้อในเซเว่น ทำไมเดี๋ยวนี้เซเว่นไม่ค่อยมีลิปแบบลิป matte ลิปสีๆให้ทาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ทาลิปมันไปก่อนเนาะ ดูคลิปพี่นัทไปฮ่องกงนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังเนาะ หลังจากที่เราได้ลอง test งานวิดีโอนะคะ ใช้ถ่าย vlog ในกิจกรรมต่างๆ ช่วงเย็นเนาะ เราก็จะตัดเข้าสู่การ review iphone7 ในปี 2024 อีกครั้งนะคะว่า มันเป็นยังไง มันน่าใช้แล้วมันไหวหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ใช้งานมาประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆนิดๆนะคะ ไม่นานเนาะทุกคน จะบอกว่ามันเริ่มชินแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ไปตั้งค่านะคะ ให้ตัวหนังสือตัวอักษรในเครื่องมันใหญ่นะคะ ก็คือตั้งตรงนี้ขนาดข้อความนะคะ อุ๊ย เราลืมตั้งให้มันสุด เมื่อกี้ตั้งอยู่ที่เกือบสุด จะบอกว่าพอตั้งอย่างเงี้ย มันใช้งานง่ายขึ้นมากๆนะคะ รู้สึกว่ามันเต็มตามากยิ่งขึ้นนะคะ การไถฟีด การอ่านข่าว อ่านอะไรในแบบโซเชียลต่างๆ คือทำได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอก็ยังค่อนข้างที่จะตอบสนองนิ้วของเราได้ดีนะคะ ใช้งานได้ลื่นๆเลยนะคะ ทุกคนได้เห็นไหมว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆนะคะ ตัวหนังสือนะคะ มันปรับให้ใหญ่ แต่ว่ามันไม่ดูใหญ่แบบ Android อ่ะ มันไม่ดูใหญ่แบบน่าเกลียดอ่ะทุกคน มันก็อยู่ในระดับที่โอเค ถ้าเป็นฟอนต์ที่แบบว่าใหญ่กระโดดเกินไปเราก็ไม่ชอบนะคะ ทุกคน สิ่งที่ได้ลองอีกอย่างนะคะก็คือการตัดคลิปในแอปโลนะคะ เนี่ยเป็นคลิปสั้นที่เราตัดความยาวประมาณ 3 นาทีนะคะ จะบอกว่ายังทำได้ลื่นมากๆ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ การส่งออกไฟล์ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าความละเอียดของวิดีโอที่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองส่งออกให้ดูนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คือเอาวิดีโอมาหั่นๆส่วนที่ไม่ต้องการออกเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีการพากย์เสียง ไม่ได้มีการใส่เอฟเฟกต์อะไรนะคะ ความยาว 3 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราลองส่งออกให้ทุกคนได้ดู เอาจริงๆมัน <laughs> ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่นะคะ มันนับไปเหมือนการหมุนนาฬิกาเลยเนาะ วินาทีอะไรเงี้ย น่าจะเท่านาฬิกาเลยจากที่ดูจากสายตาเห็นไหมว่ามันจะนับเลขไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะทุกคน เราคิดว่าถ้าเกิด คลิปยาวประมาณ 8-9 นาทีขึ้นก็อาจจะใช้เวลาพักหนึ่งนะคะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆก็รอเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้รอขนาดนี้นะคะ ก็ ยังไงใครที่แบบงบน้อยจริงๆแล้วแบบ รอได้เป็นเครื่องสำรองอย่างเมื่อกี้คือเราตัดคลิปเสร็จเราส่งออกเราก็วางทิ้งไปเลย แล้วเราก็ ดูหนัง Netflix ในเครื่องหลักของเรานะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่รอได้นะคะ 80% แล้วค่ะทุกคน จริงๆไม่ได้แย่นะคะ เห็นไหมเราลงใน TikTok บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือการโหลดเข้า TikTok ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเท่านี้ เราจะมารีวิวให้ดูเรียวๆเลยนะคะ
วันนี้จะลองทำกับข้าวกินเองนะคะ หลังจากที่ปกติจะสั่งกับข้าวกินตลอดเนาะ
ก็จะมีรวนช่วงแรกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้คือเราโหลดแอปที่ใช้งานจริงๆอ่ะมาเยอะมาก พอใช้ได้อยู่นะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เฮ้ย โทรศัพท์ที่ออกมาหลายปีอ่ะ แล้วยังสามารถที่จะเล่น TikTok ได้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ โหลดแอปได้ทุกแอปเลยเนาะ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สามารถที่จะยกขึ้นมาเพื่อปลุก แล้วก็สแกนนิ้วเข้าใช้งานได้แบบรวดเร็วแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูงานภาพถ่ายและวิดีโอตัวอย่างจาก iPhone 7 ในปี 2024 นะคะ ว่ามันยังสามารถที่จะไว้ใจได้ไหม แล้วมันถ่ายอะไรได้บ้าง ถ่ายออกมาได้สวยแค่ไหนนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคน มาดูภาพถ่ายจาก iPhone 7 นะคะ ออกมาหลายปีแล้วว่า skin tone เป็นยังไง ความละเอียดนะคะ ยังคมชัดอยู่ไหม ก็จะได้รูปถ่ายประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ท้องฟ้าไม่สามารถที่จะเก็บได้ดีเหมือนรุ่นใหม่ๆแล้วนะคะ ก็จะมีความแบบโฟกัสเฉพาะ เบื้องหน้านะคะที่เห็นในรูปนะคะ อย่างเช่นต้นไม้ อย่างเช่นตึกอะไรเงี้ย ท้องฟ้าก็จะเป็นเลือนลางไป แต่เรามองว่ามันก็สวยดีนะคะ กลางคืนก็สามารถที่จะเก็บไฟได้ดีอยู่ อันนี้เป็นแสงแบบ outdoor เลยนะคะ งานกลางวัน จะเห็นได้ว่าสีสันของใบไม้ท้องฟ้ายังเก็บออกมาได้แบบน่าทึ่งมากๆเนี่ย อย่างรูปนี้นะคะ แล้วก็รูปนี้คือแบบ มันสวยมากๆค่ะ ทุกคนมันยังสามารถที่จะทำได้ดีอยู่นะคะ เก็บแบบ skin tone detail ต่างๆได้ครบครัน แล้วก็ skin tone คือสวยมากๆนะคะ เป็น feel ธรรมชาติและท้องฟ้าแบบ สมจริงสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ได้เป็นสีสันแบบ โดดเด่นหรือว่าฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็น contrast จัดๆนะคะ เป็นสีแบบนุ่มๆสบายๆ เอาจริงๆแอบขาย iPhone 14 Pro Max ตอนที่ออกใหม่ๆเลยนะ skin tone แบบนี้ เรามองว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ เห็นไหมว่า แสงกลางวันนะคะ ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ออกมาแบบสวยธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ เสียดายตรงที่มันไม่มีเลนส์ซูมมาให้นะคะ มันมีกล้องเดียวก็คือกล้องหลักเลยนะคะ ถ่ายออกมาได้ขนาดนี้เรามองว่ามันยังคุ้มค่ามากๆนะคะ กับราคานี้ เวลาลงโซเชียลก็ชัดด้วยนะ ถ้ามาจากกล้อง iPhone นะคะ คือแบบ ลงโซเชียลสบายๆเลยนะคะ เห็นไหม สีแดงนะคะ ป้าย KFC ตัวอักษรอะไรต่างๆ คือเก็บมาได้ครบครันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะย้อนแสงเล็กๆน้อยๆก็คือถ่ายมาได้สวยอยู่เลยนะคะ ต่อไปไปดูกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าสวยมาก ขออวยหน่อย มันถ่ายออกมาแล้วมันดูตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ถ่ายออกมาแล้วดูผอมมากๆ เก็บเครื่องสำอางได้แบบ ครบครันเลยนะคะ แต่งหน้ายังไงก็คือจะเก็บออกมาได้อย่างนั้นเลยนะคะ ผิวหน้าของเราจะดูดีมากๆ ไม่ชัดจนเกินไปเนาะ เอาไปแต่งต่อได้สบาย อันนี้คือแสงเยอะเห็นไหมว่าเก็บเครื่องสำอางได้ละมุนนะคะ สีผิวก็ดีสุดๆ เราไม่ได้ถอดเสื้อนะทุกคน เราใส่เกาะอก อันนี้ก็เป็นแสงตอนแบบว่า5โมง6โมงนะคะ เก็บออกมาได้ค่อนข้างที่จะพอใจอยู่เนาะ ต่อมามาดูภาพถ่ายอาหารนะคะ ไข่เจียวน่ากินไหมทุกคน หมูกระทะแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นแสงตอนกลางคืนแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังสามารถที่จะ เก็บ detail นะคะ skin tone ของอาหารออกมาได้น่ากินอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สดใสเหมือนทาง Android นะคะ ใน rate ราคาแบบ กลางๆ งบกลางๆ หมื่นกลางๆ อะไรเงี้ย Android จะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วเนาะในเรื่องอาหาร แต่เรามองว่า iPhone ทำได้ขนาดนี้ก็คือน่ากินมากๆแล้วนะ ดูสีสันของกุ้งนะคะ เป็นสีที่พอดีไม่ดูประดิษฐ์จนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นงานวิดีโอนะคะ กล้องหลังเนาะของ iPhone 7 คือเราจะถ่ายเก็บเสียงจากไมค์ของเขาเองเลยนะคะ เห็นไหมทุกคนยังถ่ายหมูกระทะได้น่ากินมาก อันนี้เป็นวิวนะคะ ถ่ายออกมาได้สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานวิดีโอของ iPhone 7 นะคะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรวมถึงการกันสั่นด้วยนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้าง
มาดูวิดีโอกล้องหน้านะคะ ก็จะได้โทนประมาณนี้เห็นไหมว่าข้างหลังมันจะ เนี่ย มันต้องไปกดมันถึงจะโฟกัสท้องฟ้าเนาะ จริงๆให้หน้าสว่างมันก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็พอใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายนะคะ จนไปถึง ตีน้อยเลย อันนี้จะเป็นแสงตอนกลางวันที่แบบ ค่อนข้างที่จะมีแดดเยอะเลยนะคะ การเก็บเสียงยังพอได้อยู่ไหมคะทุกคน อัดวิดีโอได้แค่ HD นะคะ 30 เฟรมเท่านั้นเองเนาะ อันนี้เป็นกล้องหน้าจาก iPhone 7 นะคะ ออกมาหลายปีแล้วก็ยังเป็น frame rate ที่นิ่งนะคะ โอเคอยู่เนาะทุกคน ส่วนกล้องหลังก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะคะ นิ่งมากแล้วก็วิดีโอสวยมากนะคะ ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะคะ มาดูการกันสั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินให้ดูเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ยังใช้ได้อยู่นะ ถ้าแดดพอมีแบบมีแสงพอก็ ยังโอเคอยู่นะคะทุกคน ทดสอบกันสั่นกล้องหลังนะคะ ก็เดินปกติเนาะ ลงน้ำหนักเท้าอะไรปกติเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามันก็ยังนิ่งอยู่นะ frame rate อะไรก็ยังดี skin tone ก็สวยนะคะ เก็บท้องฟ้าอะไรได้สวยเหมือนแบบ เหมือนรุ่นใหม่ๆเลย ก็จะมี drop บ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าน้องออกมาหลายปีแล้ว
ถ้าจะพูดถึงข้อเสียและข้อพิจารณาของ iPhone 7 ในปี 2024 ก็คือมันค่อนข้างที่จะมีเยอะเนาะ ถ้าใครที่แบบว่าจะซื้อไปใช้สำรอง อยากซื้อไปลองใช้จริงๆ ก็ให้ข้ามตรงนี้ไปเลยเนาะ แล้วเรามองว่ามันเป็นข้อเสียที่ไม่ได้หนักอะไรนะคะ ข้อแรกก็คือแอป Photo ของเขาไม่สามารถที่จะกดค้างนะคะ เพื่อที่จะ die-cut รูปแล้วก็เอาไปแปะใช้เอาไปตัดต่อเป็นภาพปกคลิปอะไรเงี้ยก็คือทำไม่ได้เนาะซึ่งเรามองว่ามันออกมาหลายปีแล้ว ตรงนี้ไม่มีก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ แล้วก็ซิมของน้องเขารองรับแค่ 4G อยู่ ซึ่งหลาย ๆ รุ่นก็รองรับ 4G เนาะนอกจาก iPhone 12 ขึ้นไป มองว่าไม่ได้ซีเรียสเลยกับความเร็ว 5G ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันแบบแทบไม่ได้เร็วอะไรด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของดีไซน์ปุ่ม Home เนาะที่มันไม่สามารถที่จะสวิตช์ขึ้นเพื่อที่จะสลับแอปไปมา แต่เราก็สามารถที่จะตั้งในปุ่ม Easy Touch แบบนี้ได้ อย่างเช่นเราตั้งคลิกหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะสลับแอปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆ และตัวนี้ยังสามารถที่จะแบบ ตั้งคลิก 2 ครั้ง เพื่อที่จะจับภาพหน้าจออะไรอย่างนี้ต่างๆ ก็คือง่ายดายมากเลยนะคะ ข้อเสียต่อมาก็เป็นในเรื่องของกล้องที่ ไม่มีโหมดบุคคลมาให้นะคะ แน่นอนว่าวิดีโอก็ไม่มีโหมดภาพยนตร์อยู่แล้ว เพราะว่า น้องออกมาหลายปีมากๆนะคะ แล้วก็ความแบบละเอียดของรูปถ่ายและวิดีโอก็เริ่มที่จะไม่ดีแล้ว แต่เรามองว่ามันยังใช้ได้อะเป็นข้อเสียที่แบบดูดิ ดูผ่านกล้องสิใครที่จะได้แบบว่ากล้องที่ชัดและเสมือนจริงขนาดนี้ก็ต้องเป็น iPhone เท่านั้นเนาะ ยอมรับเลยว่ากล้องและแกลเลอรี่ของเขาคือดีและเสถียรมากๆ ข้อเสียต่อมาจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดเล็ก แต่ก็เป็นข้อเสียที่แบบมองข้ามได้อีกแหละ เพราะว่าเราได้ไปตั้งตัวหนังสือนะคะ ขนาดอักษรให้มันใหญ่ขึ้น มันก็เลยทำให้เราชินไปเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นข้อเสียที่รับได้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องสำรองไปแล้วนะคะ ข้อเสียอย่างสุดท้ายที่เรามองว่าสำคัญสุดๆ ก็คือ iOS ของน้องเขาไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะอัปเดตได้แล้ว ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะโดนลอยแพในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันไม่ได้เนี่ย เมื่อไหร่นะคะ อาจจะใช้ได้ไปสักปี 2 ปี ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า อันนี้ก็คือต้องมารอลุ้นตลอดนะคะ ถ้าใครที่จะซื้อมาแล้วแบบกะใช้นานๆ กะใช้เป็นเครื่องหลักก็คือ ให้ข้ามรุ่นนี้ไปเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะทุกคน ใครชอบแบบว่าสไตล์แบบรีวิวโทรศัพท์เก่าๆ อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เราอยากซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูมาก เพราะว่าราคามันแบบค่อนข้างที่จะโอเคค่ะทุกคน ส่วนใครจะซื้อเครื่องนี้ต่อเราขายอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไม่โกงแน่นอนเนาะ ยอมขายขาดทุนไปนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน